สวัสดีค่ะยายรุนไทสกลเนาะค่ะเนาะ ดำข้าแต่ดำนา บุรุษ สวนหญ้าขึ้นเต็มนึงเลย ข้าแต่ดำนาพี่น้องเอ้ยดำนาก็หาแล้วเมื่อวานเนี่ย นายายกี้ไทยสกลได้นายายรุนไทสกลยังไม่ได้ดำสิโลกาวันพฤหัสวันศุกร์ หญ้าขึ้นเต็มหมดเลย โอ้ต้นหุ่งนี่ก็เปื่อยตายเลยพี่น้องเอามูนผู้ฝนตกห่ำแล้วมันหึม มันหึมผลมันหึมมันเปียกแล้วมันอันนั้นแหละมัน ตายแล้วต้นหุ่งก็ได้พอ มีแต่หญ้าเหรอพอ โอ้ โหหน่อไม้นะก็ขึ้นหน่อยาวแล้วพอ โอ้ หน่อไม้กิมซุงได้อันนี้ ขึ้นยาวแล้ว บ่ได้แกงบ่ได้นั้นมัน บ่ได้แกงบ่ได้ต้มมันมันเราขึ้นหน่อยาวแล้ว มีแต่หญ้า ฝนตกมาหญ้าขึ้นเต็มนี่ ว่าสิมาเก็บเห็ดหรือมันบ่แม่นเห็ด พวกไก่น้อยพี่น้องเออมันเป็นเห็ดผีเบื่อ หญ้าขึ้น อันนี้หน่อไม้เลี้ยงน้อง ไม้เลี้ยงน้องอันนี้ แต่หญ้าเต็มนะ บ่มีเวลาเสียหญ้า เสียก็บ่ได้เลยเมื่อย โอ้ บักเพชรเนี่ย ผักเนากับโป้งยอตีขนาด ยอดงามขนาดพี่น้องเอ้ย งูกินเขียดแล้ว งูกินเขียดแล้วแอบแอบแล้ว ลูกมะฮุ่งเพิ่นก็ได้พอ มะฮุ่งพี่สร้างกระตูดกระตีดปานมะฮูดสามเป่าเอารถ หกหก มีแต่หญ้า หญ้าเต็มเลย อันนี้ดอกกระเจียวนี่ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวเอามาเป็นปูกเป็นคือเดียวกับดอกไม้นี่นะเนี่ย หกโพด ผักเนา ผักเนาก็เยอะแยะกินปันได บุญไก่งวง น้ำคว่ำหมดแล้วไก่งวงก็ได้ โอ้ พี่น้องเอ้ยพอ อยากขายอยู่ไก่งวงอันนี้ก็ได้บ่มีไผซื้อนี่ ไก่งวงก็ได้ขี้ค้านเลี้ยงแล้วบ่อยากเลี้ยงแล้วขี้ค้านเลี้ยงล่ะ หน้าตัวละ200ยังบ่มีไผซื้อเลยมึงเนี่ยผมบ่ได้เอาไปขาย เอาเข้าให้กินคว่ำหมดเลยเนาะ พึ่งห้องอยู่นี่แหละนี่ ตัวแม่สามตัวตัวเทิกตัวหนึ่งอยู่ในนี่ค่ะตัวเทิกตัวเดียวเนี่ยค่ะ ผัวมันเลยค่ะที่มีอันยงยงอันนะมึงเนี่ยผัวมันอ่ะนะ อันนี้เมียมันอ่ะนะเมียมัน ผัวมันค่ะ เมียสามตัวผัวตัวหนึ่งเป็นสี่ อยากขายตัวละ200ก็บ่มีไผซื้อ บ่แม่นมันไข่แล้วบ่ผู้ทางผู้ ไข่อัน ไข่ก็ยันงูเข้ามาเก็บกินหมดอยู่นี่ยันเข้ามากินหมดงูก็ได้ น้ำแห้งเดี๋ยวเอาน้ำให้มันก็ อันนี้แมงบงกืออันนี้ก็ บงกือนี่หลายหลายฝนตกมาแห้งหลายอันนี้ครับผม ป้าก็หกบาทนี่ ข้าแต่ดำนาบ่ได้มาไกล วันพฤหัสก็ จะได้ลกกาอีกแล้วพฤหัสศุกร์นี่ก็ได้ นายายกี้ไทยสกุลแล้วแล้วนาเจ็ดไหล ยายรุ่นไทยสกุลยังบ่ได้ดำ สิลกกาวันพฤหัสวันศุกร์ ดำวันเสาร์ หกแท้ๆ ป้าก็ได้ ฝนตกมามีแต่หญ้า มื้อเช้านี่ก็บักไปแล้วกล้วยสุกคาเครือ ซุมนี้นะยังบ่ทันนั้นยังบ่ทันได้เก้ ต้นผงชูรสต้นอัน ผงชูรสคนไทยเอิ้นพี่สังเอิ้น ผักสยา คนไทยเอิ้นผักสยา อันนี้ก็แกงใส่แกงหน่อไม้นี่ก็แซ่บอันนี้ค่ะ ผักหยังเนาะอันนี้ ก็เจ้าเอิ้น คือผักหวานบ้านนี่มันทำบ่แม่นผักหวานบ้านได้อันนี้ ลูกหกหกหกพี่น้องเอ้ยผมพูดยอดสะอมก็ได้งามงามพอ กินบ่วาดบ่ไหวพี่น้อง อันนี้ดอกอัญชันอันนี้ค่ะ เอาไปส่งกินใส่น้ำฮ้อนต้มน้ำฮ้อนแล้วเราทิ่มใส่จอกแก้วแล้วเราส่งกิน นี่นะยอดผักกระถินมาเก็บไปกินกับแก้วอยู่เรื่อยอันนี้ ร้อนหัวร้อนหัว นี่ผมย่างเข้ามา ดอกอัญชัน โอ้ยฮ้อนนะบัดนี้ฮ้อนฮ้อนแดดแล้วบัดนี้ มื้อเช้านี่บ่คือครึมๆคือฝนสิตก ครึมๆคือฝนสิตกนี่มื้อเช้านี่ ต้มหน่อไม้อันนี้เราต้มหน่อไม้อัน ก็จะเอาหน่อไม้อัน หน่อไม้ไผ่ป้ามาขายให้นี่ ต้มหน่อไม้ไผ่ป้าไว้ถ้ากินกับแจ่ว มะกล้วยตัดมาเมื่อเช้านี่ มะกล้วยน้อย ต้นหมากเม่าเป็นดอกซื้อๆบ่เป็นมากพี่น้องนะ ยายกี้ไทยสกุลได้น้ำแล้ว ได้น้ำใช้น้ำไดน้ำตอก ย่างเข้ามาบ้านยายจี้ไทยสกล เพิ่นเฮ็ดหยัง ดำนาแล้วละเมื่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ จักมีหยังดอกเฮือนเพิ่นฮะ พี่น้องเอ้ย สิซักผ้าพุ่นนะเพิ่น ยายจี้ไทยสกลสิซักผ้า จักมีหยังนะพี่
เฮือนหก
เฮือนหก
มาถ่ายเฮือนหกคือเจ้าเบิ่งอายเจ้า
อายเฮ็ดหยัง
โพดโพ
เฮือนหกก็เฮ็ดให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดได้ คนหกคนยากมันก็แนวนี้แหละ เฮ็ดให้ได้ หกก็ให้มันหกไปนี่แหละเนาะ มันบ่มีว่างวางว่างไว้เนาะพี่น้อง เฮ็ดให้ได้ซะ ทุกข์ยากปากหมอง ปากบ่หมองก็คือสิบ่คือแม่นคนทุกข์คนยาก
เมื่อยเลยนี่ ตักข้าว
หมากม่วง อันนี้ก็ได้พู หมากม่วง หมากม่วงก็จนเน่าโห บ่ได้มีเวลากินพี่น้องเอ้ย คาแต่ดำนา ดำนาก็หาแล้ว อ่ะ เท่านี้เด้อจ้าเด้อ
โอ้ย ไปหาถ่ายจากไหนเด้อ
สวัสดีค่ะ ฝากช่องนี่เด้อค่ะเด้อ ยายรุนไทยสกลเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ